ครับขณะนั้นตัวแทนพระองค์ได้อัญเชิญผ้าไตรพระราชทานนะครับเพื่อนำไปวางหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ
สำนักพระราชวัง ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นำหมายแจ้งนายวรกิจ ทีสุกะ ที่สมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าไตรจำนวนหนึ่งไตร ให้นายวรกิจ ทีสุกะ เพื่ออุปสมบทในพระพุทธศาสนา ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดอรัญญวิเวก อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม
ครับ และต่อไปคุณวรกิจจะได้เปิด ด้วย ดอกไม้พานดอกไม้ธูปเทียนแพง อาจารย์ดร พันนาไวยคกุลครับอาจารย์ประจำวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผม มอบให้กับท่านอาจารย์พัชกรเตือประโคนครับหัวหน้างานกิจการองค์การนักศึกษา จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผม มอบให้กับท่านอาจารย์เฉลิมพลแสงแก้วหัวหน้างานกีฬาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผม มอบให้กับท่านอาจารย์ยุทธภูมิดีพรหมมีนะครับคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ครับครับ ขอเสียงปรบมือนะครับท่านเคารพนะครับขอบพระคุณครับผม ขออนุญาตกราบเรียนเชิญในนามตัวแทนพระองค์นะครับซึ่งเป็นคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกท่านได้กรุณาปลงผมนาคนะครับเป็นอันดับแรกสุดเลยนะครับเชิญ บนบ้านตรงนี้เลยนะครับ นิมนต์ท่านพระอุปัชฌาย์คือท่านเจ้าคุณวิมล วัดธรรมภาคนะครับเป็นผู้ปรงผมแต่ว่าเผอิญว่าติดนี้นะครับ คงไม่มีโอกาสร่วมทานข้าวเที่ยง กับพี่น้องชาวบ้านข่านะครับ กระผมนะครับในนาม พี่น้องบ้านข่านะครับ ก็ขอขอบขอบพระคุณเอาขออนุญาตเชิญท่าน ตัวแทน ท่านอาจารย์พิทักษ์เดี๋ยวอาจารย์พิทักษ์ครับมากล่าวขอบคุณนะครับเชิญอาจารย์พิทักษ์ครับผมเชิญครับ กับว่าที่นายกอบตท่าบ่ออีกประมาณสามปีครับผม
กับเรียนท่านคณาจารย์จากมหาลัย ขอนแก่นนะครับและก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่มาร่วม งานนะครับใน การรับผ้าไตร พระราชทานจากสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งกับเจ้าภาพ ซึ่งเป็น เป็นหลานผมเองนะครับท่านวรกิจที่เป็นลักษณะแบบนี้ในสำหรับวันนี้นั้นก็ถือว่า ต้องขอขอบคุณถึงจะฝนตก อะไรแดดออกก็มีแขกผู้มาร่วมงานตั้งแต่หลายๆวันที่มีการเตรียมสถานที่ตลอดทั้ง แขกเหรื่อที่ที่มานะครับเมื่อเช้าก็จะเป็น กิจกรรมทางพุทธศาสนานะครับในภาค ในภาคบ่ายนะครับก็คงขอเชิญแขกผู้มีเกียรติท่านนะครับถ้ามีเวลาว่าง ร่วมไปทำ พิธีการบวชนะครับที่วัดอรัญญวิเวกในครั้งนี้นะก็ต้องขอขอบคุณคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นพิเศษอย่างยิ่งที่ถือว่าเป็นตัวแทนพระองค์
เองเป็น อาจารย์ของวรกิจตั้งแต่วรกิจอยู่ปีหนึ่ง เปรียบเสมือน เป็นแม่ก็ว่าได้ นะคะ คือ ดูแลเข้ามาตลอดนะคะ คือแทบจะไม่ได้ทอดทิ้งกันเลยนะคะ แล้วก็ชื่นชมวรกิจ ซึ่งเป็นคนที่มี ความตั้งใจนะคะ ที่จะทำอะไรแล้วเขาก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ เขาตั้งใจ แทบจะทุกเรื่องนะคะ ถ้าจะให้น่าจะเป็นวรกิจพูดถึงตัวดิฉันเองที่ทำกับเขาน่าจะมากกว่าที่ดิฉันจะเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังว่าดิฉันทำอะไรให้กับวรกิจบ้างนะคะ ทั้งดุทั้งชมทั้ง อย่างไปหมดนะคะ คือแทบจะเจอกันทุกวันตลอดเวลาที่เป็นอาจารย์และลูกศิษย์ด้วยกันนะคะ ก็ ดิฉันขอแสดงความยินดีกับชาวบ้านข่านะคะ ที่ได้มี เยาวชนนะคะที่เติบโตมาจากที่นี่แล้วสามารถพาชีวิตไปได้ประสบความสำเร็จได้เพียงนี้ ดิฉันเองชื่นชมเขามากค่ะ
เชิญครับเชิญครับ ช่างภาพทุกสื่อนะครับ อ่า
ถ่ายตรงป้ายด้วย
ครับ โอเคเลยเอายังยังอันนี้ โอเคเลย อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะ ท่านรองสุชาติด้วยยอดยอด โอเคครับเออ ไปโฮมกันแล้วจากเพิ่มเป็นเพิ่มไปเนี่ย อ่าโอเคครับอ่าโอเคครับ อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับอ้าว ชุดสุดเลย มาเลยมาเร็วเร็วเร็ว เออ เออ โอเคครับ เอ่อแถวตำรับความสวยครับ โอเคนะครับคงเป็นชุดสุดท้าย ครับ เรามีกับข้าวฝากนะครับทานได้ประมาณครึ่งเดือนก็ไม่หมดครับ อ่า
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ศึกษาคนละ ไปใส่ตอน